มันเป็นเครื่องแรกของคุณ
โอ้ย โทรศัพท์ดีๆก็มีไม่เล่น ทำเป็นกูไปได้กูเอาโน้ตแปด เอ็น อาร์ วี โน้ตเนี่ยมาโน้ตแปดนะโน้ตแปดแหลกสัตว์
มัน
Okay.
โน้ตแปดคือรุ่นท็อปแค่สองสองปีเองนะแต่แหลกที่เฮี้ยเลย
ไม่ ก็ ไม่ก็มันเป็นเครื่องแรกของน้องอ่ะเออ
เอางี้เอางี้กูซื้อต่อสองพัน
น้องก็ต้อง ใช่
กูให้กูให้เยอะนะสองพันอ่ะให้เยอะมาก มา
ไม่ขายไม่ขาย ไม่ขาย
แบตถึกใช่ไหมกูจะเล่นเกมเล่นเกมเศรษฐีสิบชั่วโมงกูว่าไอ้เหี้ย
กูไม่ขายอ่ะ
โดดโดดโดด
โดนไหนอ่ะ
เนี่ยเขาโดดแล้ว ขอให้มีปืนนะสกาย
อ่ะคุณรู้ไประยะมันแค่นี้
แมปแมปนี้ต้องโดดห้าร้อยห้าสิบ ถึงจะพอดีว่าแมปเป็นสี่คูณสี่เออ
ปิง
เอาปิง
ปิงถูกแล้วว่าปิง
ปิง
ลอง
I'm really sorry.
ไม่ไม่สกายลองกดเกาหลีญี่ปุ่นไหม Sanhok เผื่อมีแบบมีห้องเกาหลีญี่ปุ่นอ่ะปิงดีกว่า
หนักหนักหนักกว่าหนักกว่าหนักกว่ายุโรปหนักกว่ายุโรปหนักกว่ายุโรป
ลองวะล่ะตาหน้าลองปะล่ะ มีมีมีสองคนมีสองคนมีสองคนลงช้ามากสองคน หาปืนหาปืน
จำได้แล้วกว่าเก็บภารกิจกับพี่พี่เอ็มนี่แม่งโคตรปวดหัวเลย
ไม่กูบอกให้พี่เอ็มเก็บน้ำมันเก็บพี่เก็บน้ำมันเก็บพี่ซ่อมเป๋าเต็มพี่ก็ทิ้งดิพี่
พี่เอ็ม
กูไกล ไม่ได้แซวเขานะ
อ๋อ
คือกูไกลเว้ยกูเก็บไม่ได้
ปืนไม่มี
มีสองตัวนะระวังนะ กูระวังนะกูนี่แหละระวังไม่ใช่ใครอื่น
จริงว่าไปไหน
อุ้ยหมวกสาม
จริงว่าไหนลูก
นั่นเอาแชมป์นั่นเอาแชมป์ ใครเอาแชมป์ได้กูมีรางวัลให้เป็นจูบจากกู
ไม่เอาเลยเหรอ ไม่เกี่ยวกับปะไอ
No.
อ๋อ อ๋อหาระเบิดดิ
อุ้ย
Okay.
มีคนมีคน
ได้แม่งเลยได้แม่งเลยได้แม่งเลย
ก็บอกอยู่บอกอยู่มีคนเห็นเห็นสองคน
พร้อมพร้อมบวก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 
บวกเลยครับไม่บวกนะ
พร้อมพร้อมบวกพร้อมบวก ไอโอ๊กลาโต
กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ ผมยิงก่อนไงไม่ถือว่าราคาไง
กูว่าทำไมเอฟหกกูเสียงไรฟืนวะ ไอชอบจังวะ ลมเข้าใช่ไหม
ฆ่ามันมีสองตัวมันมีสองตัวหรือมากกว่านั้นไม่รู้
ไม่ อ๋อไอ้เหี้ย
อย่างน้อยสองอ่ะเออ
เอามาใส่เข้า
เอาเฮียโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
กูกลับเลยเฮีย
ใครมาโยนปอกแป๊กไว้แถวนี้
ทำไมอะ
ไม่ได้กูไม่ได้โยน ใครเนี่ยใครเนี่ย
อ้าวมีประเด็นแล้ว
เอาเอาปืนปืนปืน flare gun ละปืน flare gun
โอ้โหยาเต็มตรงนี้
เจอกันนะ อะไรวะพี่อ้ำ
แฟร์กันเลยแฟร์กันเลย ไปจุดดีกว่า
พูดจุดดิ
เข้าวงแป๊บเดี๋ยวมา
โอ้โหยาอย่างเยอะ
เฮ้ยกูเห็นลงสองตัวนะมันน็อกตัวเดียวเองอะ
ออกร้านกูอะ
ไม่มันตายยังสองได้กี่คิวแล้วตอนเนี้ย
ผมมีหนึ่ง
คนขับรถมา
ศูนย์
มันขับรถมาหน้ากู หายแล้ว
ตายหรอก
อ้าวคุณอยู่ใครเนี่ย
มามาทีเนี้ยวัน อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ย
น็อก
บอสบอสบอส
บอทก็เฮียขับรถมอไซค์ไอ้สัตว์รถตุ๊กตุ๊กอะบอทก็เฮียแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเขียนโปรแกรมใหม่แล้วพี่
เฮ้ยบอสขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เอ้ยบอสขับมอเตอร์ไซค์ได้
เดี๋ยวนี้แพดยิงแบบใหม่แล้วมีแพดเก็บ airdrop แล้วเนี่ย
อะไรวะตาหน้าเอาแต่นกออก ไม่มา ไม่มาเลยตาหน้าพี่วัชรินนำโดดดิ
ไม่ใช่ตกใจสัตว์หุ่น
ผมไม่บอกก่อนนะ ว้าวเต็มที่เลยวิ่งใส่แล้วจ้า
รอเก็บ เอ ดับเบิลยู แป๊บหนึ่งสักครู่
ไม่ต้องช้าหรอกแบบเนี้ยมันเยอะ
ให้ปาระเบิด ให้ปาระเบิด
ไม่มี
ไม่ใช่
ไม่ใช่กู
มีคนปาระเบิด
ไม่ใช่ผม
แล้วไม่มี แล้ว
ไม่ถ้าไม่ใช่หญิงก็คนเมื่อกูไม่ได้ปา
ใกล้มึงด้วย เพราะไม่มีใครใกล้มึงเลย
โอเค
หญิงปาใช่ไหม โอเค
ไม่น่าใช่
ไม่มีคนมีคนมีคน
อ๋อบัก
มาขับตุ๊กตุ๊กพี่มาขับตุ๊กตุ๊กโอ้โหพี่เต็มเลยว่ะพี่ น้อง พี่
อุ้ยไอ้ดอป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 
ไอ้ดอกกู
ของรักของข้า
ตาย พี่
เอ ดับเบิลยู อ่ะ
เออ
มานี่
มาขับตุ๊ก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 ผ่านหน้ากูอะ
อุ้ยเอสไอวาขอครับ
เอาเลยถุงทองทิ้งให้แล้ว
ใครชก
ทิ้งแล้วทิ้งถุงทองทิ้งให้แล้วเอาไป
พี่ครับ อ่าพี่สวัสดีครับ ยาก
อะไร
ตรงนี้ไม่ใช่จำนวนเรื่องตลกพี่
เก็บฟาร์มของอยู่
กำลังไปหา
ช่วยกูหน่อยก็ได้นะไอ้สัส
ของไม่ฟูเลยหมวกสามกว่าสามยังไม่ไม่เป่าสามเลยไปไปไปช่วยไปช่วย
สัตว์กูไอ้เหี้ยก็ต้องมาไอ้สัตว์ ต้องมานะเหี้ย
ไปเรามันเหมือนไม่ทักทางทะเล เราจะเป็นคนเสเพไม่ใช่คนที่เกเร เดินเซ โอเย อืมอืมอืม อืม หญิง
เฮ้ยอะไร
มีคนนะหญิง ไปละ
ไหน
สามตัวช่างแม่ง
ไหนไหนไหน อยู่ไหน
ขอบนู้นเลย
ก็พูดอยู่
สวยน็อกสวย หญิงหญิงสามตัวหญิงสามตัวไม่ใช่ตรงนั้นไปแล้วไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
พร้อมพร้อมพร้อม
ตัวเอ็ดน้อยสองอัน กระบอกสามไม่มีเลยยังไม่ออกเพราะเอ็ดเจอแล้วโอเค buggy drop เหรอไม่ drop นะคันนี้
อะไร
buggy ไม่ drop เหรอ drop หรือ drop
เจ้าของตายไปแล้ว ไม่โดน
อ๋อ
แต่ว่าไฟมันทิ้งอะไรวะ
ว่างั้น
เฮ้ย
อุ้ย
เออแต่งปืน
เสียงปืนเสียง
สับตัวด้านหลัง
ไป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 
ปืน
ไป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 เลยไปเลย
บุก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 
วิ่งวิ่งวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
วิ่งอยู่วิ่งลงอยู่วิ่งลงอยู่
ไป
น็อก
ยิงดิ
ตัวเดียวเหรอ
ไปไปไป
ซ้ำไปแล้วกู
ไปไป
มีตัวนึงมีตัวนึง
ไหนวะเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ไปไปเคลียร์พื้นที่ให้กูด้วย
อุ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
กระท่อมกระท่อมพี่กระท่อม
เห็นแล้วเห็นแล้ว น็อก มีอีกตัวนึงมีตัวนึงมีอีกตัวนึง เล่นก่อน
ไวมากไวมาก
ดูด้วยดูผมด้วย หิวหน่อย
น็อกสอง
หิวหน่อยหิวหน่อย
ของเข้านะ
เก่งครับหิวหน่อยครับพี่หญิง
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
หิว
ทำลองใช่ไหม
น็อก
ไอ้เพื่อนทำหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เข้าวงดีกว่า ตัวที่กูติ๊กยังอยู่นะสามตัวไม่ใช่ตัวที่หญิงยิงมันวิ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้เดบิวยิงมันวะ
เส้นตรง
ก็ตรงจริงๆอ่ะ
ก็เส้นตรง
ปั๊บปั๊บปั๊บยาน้ำก่อน
เอ ดับเบิลยู อี
ยาน้อยอ่ะหกเฮ้ยหกอันเองอ่ะแย่ว่ะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะไปหาที่ต่อไป
ไม่เราเราจะไม่ลงหลุมลงหลุมเล่นยากกูจะตัดหลุมไปตามนั้น แรงเราไม่สูงด้วยแต่ไม่ตึง มาเล่นแรงไดมอนด์แบบนี้ดิสัตว์สัตว์กดกดกดไปเจอไลฟ์ กับพี่ผลเนี่ยพี่ผลเขาเก็บแรงด่านนี้อยู่ เขาไม่เก็บมีดราม่าเลยไม่ได้แดกกูหรอก คอมเพนสไนเหลือใครเอาไหม
อยากใครวะเอาวะ ไม่เอาใช้สิบหกเว้ย ตามตามตาม
ของยังไม่ฟูแต่ถุนเขียวน้อยมีห้าร้อยเอง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้มาเนี่ยโอ้มาเนี่ย
เจอ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาพี่หน่อย
มาแล้ว
ยิงด้วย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  ยิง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 
คูณแปดชัวร์
มันมีตำนานมันมันมีตำนานเว้ย ตำนานเรื่องหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ละ
ยิงว่าวไปทางนั้นเว้ย
ไม่ละไม่ละไม่ละ
Enemies ahead!
เนี่ยยิงว่าวไปทางนั้นเว้ย
อะไรยัง
นั่นแหละมันมีตำนานเล่าเว้ย
ไม่เห็น
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเว้ยกระโดดลงไปเว้ย
อ๋อ
คนแรกกระโดดไม่เป็นไรเว้ย
กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
คนแรกกระโดดลงไปไม่เป็นไรเว้ย
อ๋อ
คนที่สองโดดลงไปน็อกคาที่จ้า
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยจะน็อกคาที่เนี่ย
บอทบอทยิงดิ
อุ้ยบอทมีหมวกสาม
แหมแต่แต่ละคน
อุ้ยหมวกสาม ครับ
กูยิงอัดหมวกหมวกสามมาเต็มใบได้ไงวะ
นะ
อืม
อุ้ยเชี่ย
ใครใครไประเบิด ใคร
คน
ใครกูตามอยู่
ไม่รู้
อุ้ยเชี่ย นึกว่าคนรถ
ไม่อยากตอนแรกกูนึกว่าคนไอ้สัส
ไปเถอะพี่
รถ ไอ้ป้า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 ใครจะไปสกอยมานี่มายิง
กูเองกูเองกูเองอ่ะไปไปไป
เอาไหม
ไปไปกูวิ่งไปกูวิ่งไป
ไปให้ยิงยิง
โอ้ย
เกิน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  เกิดจากเกิดเกิด เกิดนะเกิด
ดูแล้วระเบิดใครระเบิดหญิงนี่แหละไอ้สัตว์ไม่ใช่กูหรอก
ไปไป
No.
ไอ้หญิงไม่ปลา
แล้วเมื่อกี้ใครปา กูอยู่นี่กูปาไม่ได้เฮ้ย
ไม่มี
กูลงก่อน เห็นแล้ว
ทำไมอะ เอ ดับเบิลยู ก็ยิงดิ
Enemies ahead!
มันเยอะปะล่ะสัตว์
เอาให้ห้องกูทำไมล่ะ
เฮ้ยพี่สกายบาเลต
วันเอ็ดเจอแล้ว ยาน้ำสวย
อ้อไงสัตว์ คิดศพคิด ศพ
I got supplies.
กูว่ากูจะคูณสองดีกว่า
หมวกสาม
หกสามอีกแล้ว
I got supplies. I got supplies.
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืนเสียง ปืน
I got supplies.
เสียงปืนเสียงปืน ไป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 ทุกคน regroup regroup regroup
บุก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 
โอ้พี่อาร์มแม่งอยู่ไกลว่ะสัตว์เร็ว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 พี่
ตรงกูมีมึงจะเอาตรงนู้นก่อนเหรอ
รวม เออรวมรวมรวม สกาสั่งลุยโหต้องมาแล้วว่ะ
หมู่บ้านนู้นเหรอ
ไหนวะ
ใช่ปะอยู่ตรงไหน
ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนอะ
ปรับยาน้ำก่อน
ไม่เอาได้ยินมาแถวนี้แหละ
แถวนี้มันหมู่บ้านนินจาเนี่ยนะ
ฮัตโตริ เรา เราจะเดินทางไปพร้อมกันแล้วก็ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเพราะเอาเชือกปุ่นเป็นเดิมพัน สามเรื่องเลยไอสัตว์อิคายิจิโคนันแล้วก็แบ็คแคนยอน อ๋อเห็นละ ไอสัตว์ <laughs> กูกูกูเล็งนานมากไอ้เหี้ย
Not bad.
ไหนแล้วนี่
Not bad.
เฮ้ยทำไมมันจมดินอ่ะ เอ้า เก็บไม่ได้
อุ้ยน้ำเพียบ
ผมบูแคมป์มีแน่เลย ไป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 
เพราะวงจบบูตแคมป์
ไปไปกันเว้ยเราซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่ามาออกมาล่าสกวยสีเทา
มามาลาที่เมา
ยิงอะไรวะ
ไปก็เหรอ
ยิงอะไรวะ
Enemy spotted.
โอเคนี่ก็เหรอ
For real this time.
อ๋อตอนที่กูเห็นไง
เออนี่นี่นี่น่าละคน
น็อก ซ้ำ
โอ้มึงร้านอีกแล้วโอ้อะไรวะ
ซ้ำ ซ้ำเสร็จกู
มึงเอากระสุน เอ ดับเบิลยู ซ้ำ
เออ
เกิน
Enemy spotted.
จะได้คูณหกจัง
โอเคโอ
For real this time.
เค
เข้าเข้าเข้าไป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 
กูมีระเบิดอยู่
หญิง
ให้กูปาก่อนไหมอ่ะจะเข้าเลยเหรอ
หญิงเปิดให้หญิงเปิดให้
กูมีระเบิด ตัวเดียว ยิงอะชิบหายเลย
ต้องตาย ยิงแรงนะ
ไม่ต้องพี่วันหลังอะ
เฮ้ยนี่เสียงปืนนี่เสียงปืน เข้าไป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  บนเขา ไอสัตว์ไม่ไปดีกว่า บนเขาที่กูเห็นล่าสุดเมื่อกี้สองตัว มีแต่เสียงปืนนะ ไม่ได้
ไป
เอาแล้วไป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 
ไปเลย
มีแต่เสียงปืนไม่เห็นตัว ตอนแรกกูเห็นตัว เฮ้ย airdrop airdrop airdrop
อะไรไอ้ดอก
airdrop เรา airdrop เรา airdrop เรา
ไอ้ดอกไหน
Enemies ahead!
กูไม่เห็นไอ้ดอกเลย
ไม่มีไม่มีดรอปเลยทั้งนั้น ไอ้ดรอปนี้มีเจ้าของ
เอาไอ้ดอก
พี่ไอ้ดรอปนี้มีเจ้าของแล้ว
ใคร
ไม่รู้แต่ของหายไปเลย
ทำกูสาวตก มาไหนวะ
เอ้า
ไปละ ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมีไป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 
ไม่เห็น อุ้ยเหี้ยพ่อกูตาย
แล้วแล้วแล้ว
ไปแล้ว
มองไม่เห็นอ่ะ
สวย
อ้าว ตัดตัด
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้หญิงตายใครฆ่ามึงฆ่าหญิงมึงตายแน่กูบอกเลย
ห่วงห่วงคนห่วง
หญิงขออนุญาตปั๊มยาแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับ เอาอะไรไหมครับคุณหญิงคุณหญิงจะเอาอะไรหรือเปล่า คุณต้องการยาหรือไม่คุณต้องการ อะไร
Enemies ahead!
โหดร้าย โอ้มึงปาสโมกตอนนี้โอ้ย เอาเอ้ย
ไม่ผิด
ยิงเอาให้ตายเลยพี่มึงเป็น คนเดียวที่ถือปืนสไนกัน
Enemies ahead!
ทำให้แล้ว
ตาย
สวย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 
แน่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 เล่นลิ้นใส่ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันล็อกกูอ่ะพี่ เอามานอนอยู่
ไหนอะ
ไอ้เหี้ยดอกแม่งข้ามไปกู
ไม่เห็น แต่ตัวที่กูติ๊กเมื่อกี้กูซ้ำแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เจอกู
ไหนวะ
ไม่โดนยิงไปม่วงกันละ
ไม่
ข่มขู่ข่มขู่
มองไม่เห็น มองไม่เห็น ถ้าเห็นยิงแล้วเนี่ย ไหนวะ มองไม่เห็นวะ
ดูนะดูนะ
เฮ้ยเห็นแล้ว เออก้อนนั้นเลย
Enemies ahead!
อ่ะมาให้
กูล็อกละ เอ ดับเบิลยูล็อกละ
เจ็บหนัก เจ็บหนักมาก
เฮ้ยอย่าล็อกอย่าล็อกไม่ต้องล็อกดู
โอ้หัวมาแตกอ่ะ
แค่แค่พอพี่ ก้อนนั้นมี
I got supplies.
โอ้ยเหอะ
เห็นละข้างบนข้างบนพี่ N N N ทิศ N หิน
เอาคลิปเถอะได้ปะ
N
โอ้
เย็น
ไปวิ่งลงเขามาวิ่งลงเขามา
โอ้
Enemies ahead!
เห็นละใช่ใช่ใช่
Enemies ahead! Enemies ahead!
หมอบนะหมอบนะระวังนะ
ล็อกอยู่
ใกล้ใกล้ใกล้ ตัวยิง
ล็อกหินให้อยู่นะหินก้อนเมื่อกี้ล็อกให้อยู่
ผมก็ดูให้อยู่
ล็อกแค่นะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มากันกลับกาว
ไอ้ยวงเราวงเราวงเรา
ล็อกอยู่ล็อกให้เลย วิ่ง
อ่ะแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่โดน สวย
อีกสามตัว
ตัวเมื่อกี้ตายเลยแต่แต่ว่า เหลือตีหนึ่ง
อาจจะเหลือแบบโซโล่แบบสามคนไง
ระวังหินเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วหินไกลเลยแถว นั้นเลยเข้าวงวิ่งฉีกขวามาแล้ว
Enemies ahead!
นอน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 
เจ็บตัวหนึ่ง
นอนตรงนี้นอนตรงนี้
เจ็บแล้วเจ็บหนักเจ็บหนัก
Enemies ahead!
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้สวยมันนอนมันนอน
ตาย
กูโดนล้างอีกแล้วทุกคน
ยิงไม่ได้ ที่เหลือล่ะอยู่ไหน
โอ้เวลากูไปหนีหนีไปวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าข้างหน้า
ยิงเลยยิงเลยไม่เห็น
เอาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
สองสองร้อยสิบสองร้อยสิบพี่
เห็นใกล้
ตรงนั้นเหรอโอเค
เอาหัวไปเม็ดนึงอ่ะเจ็บหนักมาก ชาร์จเลย
เฮ้ยโอ้โอ้มึงต้องโอ้ พี่มันมีทำมิ่งเดียวพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
โอ้แม่งมายืนทำเป็นเดียวอ่ะโอ้อะไรวะ
กูไม่เกี่ยวนะ
โดนกูกูยิงไงเนี่ยไอ้เหี้ยกู
เอ ดับเบิลยู กูได้ลั่นว่ะแล้วน็อกเข้าหัวสองสองหัวดีใจอยู่ได้อยู่
กูไม่เห็นหรอก ยิง แค่นั้น
ก็เอ
อ๋อมึงรัดไปคิว
ดับเบิลยูกูได้ยิงอ่ะเออ
มึงรัดกูไปกี่คิว มาเคลียร์กัน
ใครเร็วใครได้พี่ใครเร็วใครได้
ใครรัดกูไม่ได้รัด